ลูกจะมาใจแตกที่นี่ก็ขอให้ได้วรุตาได้ดูแลลูก คือเราในฐานะที่ความตัวเองเป็นแม่ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าลูกเราจะดีจะเลวจะชั่วยังไง ขอให้วรุตาอยู่เคียงข้างลูก
กระดำนอนเลยเหรอนอนเลยเหรอเอานอนนอนนอนอ่ะแม่เกาให้อ่ะแม่เกาให้แม่เกาให้แม่เกาให้ไอ้โชคมันไปไหนมาดูหน้าดูหน้าแม่มามิดูหน้าหน่อยสิมามิดูหน้าหน่อยสิเป็นไงบ้างล่ะฮะ อืมเป็นไงอืมโอเคไป มานอนมานอนแล้ว
บอกนะ อย่าบอกอะไร เพราะว่า วรุตามีมะเฟืองอยู่ลูกเดียว แล้วก็ห้อยอยู่ตรงนี้ อุ้ยนี่ไง ร่วงหล่นแปะมาอยู่ตรงนี้ แสดงว่าเพิ่งร่วง จ้องจ้องอยู่เมื่อวานว่าจะมาเก็บ พอมาเก็บวันนี้สงสัยจะรอไม่ไหวก็เลยร่วงโหยดูลูกแบบ ใหญ่มาก มะเฟืองต้นนี้นะคะ วรุตาเพิ่งซื้อมาปลูกเมื่อประมาณ สองปีที่แล้ว แปลกใจมาก คือออกดอกทั้งปี มีลูกทั้งปีไม่ว่าหน้าไหนก็ออกดอก แล้วออกดอกนี้นะคะ คือออกดอกเต็มต้น ไม่ว่ามุมไหนก็ออก ปลายก็ออก ตามกิ่งก็ออก ตรงโคนก็ออก ออกตั้งแต่ยอด ยานโคนกันไปเลย อย่างนี้ก็ต้องให้กำลังใจด้วยการรดน้ำกันหน่อยแล้วค่ะ ตอนนี้วรุตาขอไปชิมก่อนค่ะว่ารสชาติเป็นอย่างไร หืม เห็นแล้วเปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก อย่างนั้นลูกนี้วันนี้วรุตาขอจัดการเลยนะคะสดสดหล่นจากต้น ไม่ใช่เก็บจากต้น อื้อหือ ดูนี่นะคะ ก็เพิ่งหล่นแล้วหล่นหล่นแบบไหนรู้ไหมคะ หล่นแบบก้นกระแทกพื้น ก็เลยทำให้ชิ้นเนี้ยคือช้ำแต่ไม่ได้เสีย วรุตาขอชิมก่อน อันนี้ก็เกลือ สวยมาก แรงๆแบบนี้ก็ยังมีให้วรุตากิน ถือว่าโชคดีมากๆเลยค่ะ อืม หวานเปรี้ยวๆ แล้วเจอกับเกลือ อืม อยากจะบอกกับทุกคนว่า มันอร่อยมาก อืม อืม อร่อยอ่ะ เพิ่งเห็นเม็ดของมะเฟือง เม็ดของมะเฟืองเป็นแบบนี้ อืม อร่อยมาก ขออีกชิ้นหนึ่ง อร่อยมาก ปลื้มใจที่ได้กิน ของอร่อยอร่อยในสวน ออร์แกนิกทุกอย่างล้วนมาจากธรรมชาติ ชีวิต เมื่อมันไม่มี ทางออก เมื่อมีปัญหารุมเร้าแล้ว สิ่งที่จะช่วยระบายได้นั่นก็คือน้ำไหลออกจากตา แล้วเป็นอะไรที่แบบ เป็นเยอะมาก มันเหมือนกับอะไรที่มันแบบอัดอั้นอยู่ในใจเยอะมาก แล้วเหมือนกับ ที่แบบทำนบอะเหมือนเขื่อนอะที่แบบ คือมันเขื่อนมันแตกอะ คือมันหยุดไม่ได้ มันยั้งไม่ได้ คือมันไหลตลอดเวลา ไหลอย่างเดียว ไม่มีคำอะไรเอ่ยมาจากปาก คือมันไหล มัน มันเอ่ยไม่ได้ มันบอกไม่ได้ มีแต่ น้ำไหลออกจากตา วรุตาร้องไห้หนักมาก คือไม่ใช่เพราะว่าเรื่องแฟนอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นเรื่องของลูกด้วย เพราะว่า เรามาอยู่เยอรมัน เป้าหมายจริงๆนั่นก็คือการอยากมีครอบครัว ครอบครัวที่มีคำว่าพ่อแม่ลูก แล้วตัวเองมาอยู่ก่อน ความคิดถึงลูกก็มี แล้วถึงวันหนึ่งเราจะกลับไปรับลูก การไปรับลูก แล้วตอนนั้นคือบอกได้เลยว่าตัวเองก็เหมือนกับเด็กน้อยที่ไม่รู้เรื่องอะไร เราก็เลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับสถานทูต สถานทูตเมื่อก่อนนะคะ สถานทูตหลักอยู่ที่ฟรังก์เฟิร์ต แล้วก็จะมีสถานทูตสาขาย่อยๆ แล้วมีสาขาสาขาที่อยู่เขาเรียกว่า อยู่ใกล้บ้านวรุตาก็ไปปรึกษา สิ่งหนึ่งที่ เอ่อพอไปปรึกษาแล้วเขาบอกว่า เขาไม่แนะนำเอาลูกมา ด้วยเหตุผลว่าเด็กไทยเมื่อมาอยู่ที่เมืองนอก เขาบอกว่าใจแตกหมด เขาแนะนำว่าให้ลูกอยู่ที่ประเทศไทย ให้ลูกจบปริญญาตรีก่อน แล้วค่อยเอาเขามาที่เมืองนอก คือความตั้งใจของวรุตานั่นก็คืออย่างที่บอกพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกัน แต่พอมาได้ยินคำแบบนี้ มันก็เลยคิดขึ้นมาว่า แล้วจะทำอย่างไรเพื่อที่จะเอาลูกมาได้ คือปรึกษาแฟนเขาก็ ช่วยเราไม่ได้ เพราะว่าการตัดสินใจทั้งหมด แล้วมันเป็นลูกของวรุตา วรุตาจะต้องเป็นคนตัดสินใจคนเดียว เขาก็บอกว่าแล้วแต่เธอตามใจเธอ เธอจะเอาแบบไหนอะไรอย่างนี้ คือมันหลายๆเรื่องแล้วมันก็คิดอยู่ในสมองเยอะมาก มัน มันคิดไปคิดมาแล้วตอนสมัยนั้นคือเราไม่รู้ที่จะไปปรึกษาใครไม่รู้จะอะไรใครสมัยนั้นคือมันไม่เหมือนสมัยนี้นะคะ คือมีไลน์มีอะไรสามารถอะไรได้อะไรสามารถหาข้อมูลอะไรได้ แต่ตอนนั้นมันเหมือนกับ คือเราจะโทรมาหาที่ทางบ้านเราก็ต้องใช้รหัสใช้โค้ดโทรอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่อยากให้แบบทางบ้านเรารู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบก็เลยกลายเป็นคนแบบคิดอะไรอยู่ในใจของตัวเองตลอดเวลาคิดวนเวียนอยู่แต่ในสมองมันหาทางออกไม่ได้ ก็เลยร้องไห้ เราร้องไห้แบบร้องแบบ คือมันไม่รู้น้ำตามันมาจากไหน คือมันไหลแบบไม่หยุด แล้วมันพูดไม่ได้ แล้วจนหลานสาวเขาอะขึ้นมาถามวรุตาว่าเธอมีอะไรให้ฉันช่วยไหม ทำไมเธอร้องไห้หนักมาก คือเขาก็มาถามก็ได้แค่ถาม คือวรุตาคือ มันไม่สามารถเอ่ยคำอะไรได้ตอนนี้มันเหมือนกับเป็นแบบระบายออกมาจากการร้องไห้อย่างเดียว ร้องไห้อยู่ ร้องอยู่อย่างนั้น ร้อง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 ไห้ร้องไห้ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ชีวิตบอกได้เลยว่ามันเป็นช่วงที่ ชีวิตเราเริ่มสับสนกับเป้าหมายของเรา เป้าหมายของเราในการเอาลูกมาอยู่ด้วย แต่พอ เขาบอกว่าเอามาไม่ได้ สุดท้ายวรุตาก็เลยตัดสินใจว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ตัวเองจะต้องเอาลูกมาอยู่ที่นี่ ถ้าลูกมาไม่ได้วรุตาก็จะกลับประเทศไทย คิดแบบนี้เลยนะคะ ตอนนั้นคือตัดสินใจเอาลูกมา ลูกจะมาใจแตกที่นี่ ก็ขอให้ได้วรุตาได้ดูแลลูก คือเราในฐานะที่ความตัวเองเป็นแม่ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าลูกเราจะดีจะเลวจะชั่วยังไง ขอให้วรุตาอยู่เคียงข้างลูก จะได้ขึ้นชื่อว่าเออแม่ก็ดูแล แต่ลูกยังชั่ว หรือชั่วเพราะแม่ไม่ดูแล หรืออะไรประมาณนั้น คือไม่ว่าลูกอะไรอะไรจะเกิดขึ้นกับลูก ขอมีวรุตาอยู่เคียงข้าง วรุตาก็เลยตัดสินใจบอกเอาลูกมา โทรไปบอกพี่สาวบอกว่าพี่สาว ช่วยเตรียมเอกสารทำวีซ่าให้ลูกสาวด้วย เพราะว่าตอนนั้นวรุตาจะใช้เอ่อเอเจนซี่เป็นเป็นคนทำเอกสารทั้งหมด คือเราไม่มีเวลาที่จะให้ญาติพี่น้องหรือใครต่อใครไปวิ่งเอกสารให้กับลูก ฉะนั้นวิธีการง่ายที่สุดใช้เอเจนซี่จ่ายเงินเขาไปอย่างเดียว เขาต้องการเอกสารอะไร แล้วเขาเป็นมืออาชีพ เขาอยู่หน้าสถานทูต เขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องทำแบบไหนอะไรอย่างนี้ วรุตาก็เลยจ่ายเงินและให้เขาทำให้ จนสุดท้ายลูกของวรุตาก็ได้มาอยู่ที่ประเทศเยอรมันด้วยกัน คำที่สถานทูตแนะนำ วรุตาเชื่อแต่ยังคงยึดถือว่า ถ้าเราเป็นแม่แล้วดูแลลูกอย่างใกล้ชิด แล้วลูกของเราใฝ่ดีด้วย วรุตาคิดว่ามันคงจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะเกิดขึ้น แต่ก็สามารถที่จะกลับคืนสู่มาได้ เพราะว่าเด็กลูกของวรุตาอายุอยู่ป ห้า ถ้ามาอยู่ที่นี่ก็เรียกว่าเป็นก็เรียกว่าช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเหมือนกัน ฉะนั้นเราจะต้องดูแลเขาอย่างไร ให้เขาสามารถที่จะเดินไปทางที่ถูกต้องได้ วรุตาก็เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในตัวลูกด้วย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เกิดจากผู้ปกครองอย่างเดียว เกิดจากตัวของเด็กด้วย แล้วสิ่งที่วรุตาโชคดีนั่นก็คือลูกของวรุตาเขาได้เดินทางที่ถูกต้อง ซึ่งก็ต้องขอบคุณลูกมากๆ และก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราได้ฝ่าฟันมาจนถึงทุกวันนี้ วรุตาก็ต้องขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับวรุตาด้วยดีเสมอมานะคะ กำลังจะบอกทุกๆท่านว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้น ขอเพียงแต่เรามุ่งมั่นฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้ อย่าท้อ อย่าถอย แม้ว่าอุปสรรคนั้นจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่ไม่เคยชนะใจของเราหรือความมุ่งมั่นของเราได้เลย ก็เป็นเรื่องราวที่อยากจะแบ่งปันให้กับทุกๆคน อยากให้ทุกคนรู้ว่าไม่มีใครได้อะไรมาด้วยเอ่อ เอ่อความง่ายดาย ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีบททดสอบกันทั้งนั้น แล้ววรุตาก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ผ่าน แบบทดสอบหรือผ่านอุปสรรคมาได้โดยด้วย ความสำเร็จด้วยความมั่นใจด้วยความเชื่อมั่นนะคะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย